ครับ สวัสดีครับ จะพามาอัปเดตเบิ่งหญ้าแพงโกล่าที่ปลูกไว้แล้วครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ นี่ครับ กำลังแตกยอด เขียวขึ้นมานะครับ อันนี้เพิ่งปล่อยน้ำใส่เมื่อกี้นะครับ นี่ครับกำลังเขียวครับกำลังแตกกำลังเลื่อย พวกนี้จะเป็นปลูกแบบ ยำใส่ตมนะครับ ข้างบนนี่ ครับ ปล่อยน้ำใส่แล้วก็ พรวนดินยำใส่ตมนะครับพวกนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเกิดดี พอสมควรนะครับ นี่ครับ แต่ว่าส่วนข้างล่างนี่ หญ้ามันเหลือนะครับ ก็เลยเอามา ลองปลูกหว่านๆแล้วก็ ไถกลบเลยนะครับ ข้างล่างนี่ นี่ครับก็เกิดขึ้นกันครับ แต่ว่าเกิดบางๆครับ นี่ครับ เอาผานไถกลบเลยนะครับนี่ เอามาโรยๆแล้วก็ผานไถกลบก็เกิด บางๆนะครับ นี่ข้างบนจะเป็นแบบตมจะเกิดดีกว่านะครับ ปลูกยำตมเปิดน้ำใส่ นี่ครับ ก็ถือว่าได้ผลกว่า ด้านล่างนะครับ ด้านล่างจะเป็น ไถกลบ แล้วตอนปลูกไม่ได้เปิดน้ำใส่นะครับ ก็คือไถกลบแล้วก็ขาดเลยนะครับ นี่ครับ เกิดห่างๆครับ แต่ว่าน่าจะเลื่อยเต็มเพื่อกันนะครับ ต่อไป ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตส่ำนี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับครับ สวัสดีครับ